เขาให้เป็นพิธีกรร่วม อ่าน้องโดนัทน้อง Golf น้องน้องอะไรแล้วเนี่ย น้องบิวแล้วก็น้องเจมาที่ผู้กำกับ
อะไรผู้กำกับคะ
น้องเจมส์
นี่ผู้กำกับ
เอ้ยพี่เจมส์นี่ ใช่ไหมเอาพี่เจมส์เดี๋ยวนี้เป็นผู้กำกับแล้วเหรอ
อืม
อ๋อหลังจากที่โดนพี่พจน์ด่ามากเลยแยกออกมาเป็นผู้กำกับเอง
เว
ตอนนี้มีชื่อตอนว่าอะไรครับพี่เจมส์
อ่าสิบสามทุกกรรมครับ
สิบสาม
ทุกกรรม
ทุกกรรมทุกกรรม
ทุบกรรม
ใช่ครับ
ทุบกรรม
ทุกกรรมเป็นเรื่องของเวรกรรมด้วย
อ๋อเป็นเรื่องของเวรกรรม
มันไม่รู้เรื่องอะไรหรอกนั่นน่ะนั่งเห็นแล้ว
ไม่รู้เรื่องเวรกรรมไม่เคยไม่เคยไม่เคยเชื่อก็ดูหน้าสิไม่มีเวรไม่มีกรรมเลยเป็นอย่างนี้
มันคือมันไม่ใช่ ทุบละกรรมใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
อยากเล่นอยากเล่นพยายามสะกิดพี่โดผมอยากเล่นเอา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 เลย
โทษโทษครับโทษครับ
อ่ะ แนะนำตัวเลยไหมคนแรกอ่า
อ่าแนะนำตัวเลยค่ะ
โดนัทนะคะเล่นเป็นพลอยค่ะ
อ่า เราดูแลเล่นเป็นน้องพลอย
ใช
ค่ะ
่
งง ลืมลืมชื่อ
เห็นไหมไม่เห็นหน้าฉันยังหอนน้ำตาอะไรกับหมา
เขียน
Golf Golf นะครับอ่าเล่นเป็นดนครับ
ค่ะ
อ่า
ครับบิวครับในเรื่องรับแสดงบทเป็น อ่า เอ้ย คินครับคิน เจมส์ครับรับบทเป็นปิ่นครับ
อืม
เป็นอะไรคะข้างหน้าเป็นอะไรคะ
อ่าผู้กำกับ
ค่ะทราบค่ะร่วมกับ
อืม
อ่ะที่มาที่ไปของเรื่องนี้เป็นยังไงพี่เจมส์
ก็ อ่า มันเกิด
มันเกี่ยวกับเวรกรรมนี่มันมีผีไหม
มันเกิดจากคดีคดีหนึ่งนะฮะแล้วก็เรา
อืมเป็นเรื่องจริงป่ะเป็นเรื่องเป็นเรื่องจริง
เป็นเรื่องจริง แล้วก็เป็นเรื่องที่เฮี้ยนที่สุด
อ่ะแต่ละตอนออกมาน่ากลัวสุดตอนเราน่ากลัวสุดพออันนี้ตอนตัวเองเมื่อกี้ตอนสามตอนตัวเองน่ากลัวสุดพอมาเฉียดเพื่อน
อันนี้เฮี้ยนสุด
อ่าพอมาเพื่อนเฮี้ยนสุด
เพราะผู้หญิงในเรื่องที่โดนฆ่าตายเขามีตัวตนจริงๆแล้วเขาเคี้ยนตามตามล่าโดนัทเลยนะเขาก็ตาม
จริงเหรอ
จริงๆน้องถามได้เลย
ปะเอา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 เล่าหน่อยเล่าหน่อย
คือต้องบอกว่าไม่รู้จะดีใจหรือเสียใจนะคะเพราะว่าเป็นคนสุดท้ายของโปรเจกต์ที่เขาติดต่อ <laughs> แล้วก็ตอนตอนตอนครั้งแรกที่อ่านบทนะคะก็คือคือโดนัทเพิ่งเล่นละครไปเวียงแก้วนะคะเวียงร้อยดาวที่ออกอากาศแล้วก็รู้สึกว่าบอกกับตัวเองแล้วว่าพอแล้วคือเรื่องเดียวมันก็คงพออะไรเงี้ยค่ะพอแต่พอเขาส่งบทเรื่องนี้มาปุ๊บเราก็อ่านแล้วแบบ
ใช่พีเหมือนกัน
เราไม่แน่ใจว่าเราจะเล่นได้หรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะจนกระทั่งแบบอ่ะตัดสินใจลองไปคุยกับพี่เจมส์ผู้กำกับดูค่ะแล้วก็ก่อนไปก็คือเอออ่ะลองดูมีคนบอกว่าเอ้ยไป
อืม อืม
ไปดูไปดูหมอหรือแบบไปเปิดไพ่หรืออะไรอย่างงี้ไหมลองแบบไปดูว่ามันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือโดยส่วนตัวเรารู้สึกว่าไม่ได้
ค่ะ
โหเชื่อมากแต่ก็ไม่ได้ลบหลู่เพราะมันเป็นสิ่งที่เราไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อ่ะก่อนไปคุยกับพี่เจมส์ก็ไป
อืม
เขาเปิดไพ่มาใบแรกแล้วเขาบอกว่าเอ่อผู้หญิงคนนี้ เขาตายไม่ปกติแล้วเขาก็จับท้อง เราก็แบบใจร่วงไปอยู่ที่ตัวตุ่มเพราะว่าเรา
ผู้หญิงในเรื่องผู้หญิงที่เอาเรื่องเขามาทำอ่ะ
เพราะว่าเราไม่ได้บอกเขาว่า
เหรอ
แล้วแล้วตัวตัวของก๊อฟเนี่ยตัวจริงอ่ะเพิ่งออกจากคุกมานะ
ว่า แล้วเรื่องนี้ตอนนั้นก็ พยายามถามพี่เจมว่า
ยังอยู่นะตัวจริงเขายังอยู่นะ
แล้วแล้วเขาตามยังไงอ่ะ
ใช่ ก็คือคือพอพอเปิดไพ่มาใบแรกเขาบอกว่าเออผู้หญิงอ่ะเขาตายไม่ไม่ดีอ่ะเขารู้สึกอึดอัดอะไรเงี้ยค่ะแล้วพี่เขาก็จะร้องไห้เราก็เลยแบบบอกเขาว่าผู้หญิงคนนี้ท้องเขาก็ร้องไห้ออกมาอะไรเงี้ยเราก็เลยถามต่อแค่ว่าเล่นได้ไหมเขาก็บอกว่าเล่นได้อะไรเงี้ยคือตอนนั้นก็ไม่รู้ว่ามันจริงไม่จริงแต่คือตอนที่เราไปหาเราไม่ได้บอกไม่ได้บอกอะไรเลยว่าผู้หญิงนี่ท้องอยู่หรือตายยังไงไม่ได้พูดอะไรเลยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบก่อนที่จะถ่ายตอนนั้นก็ไปปฏิบัติธรรม
อืม คือเรายังไม่รู้อืม อืม ครับ
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้กลัวนะคะ
อุ้ยตายหน้าหน้าหน้าตาไม่น่าปฏิบัติธรรมหน้าตาน่าอยู่ทองหล่อ
ไม่ได้กลัวนะคะแต่ว่าก็ไปปฏิบัติธรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเออก็ก็รู้สึกว่าเออเราทำให้เราสบายใจดีกว่าแล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เต้นอยู่ เราก็ตัดเลิกตาม
ตอน
ใช่
ตอนที่ถ่ายอยู่ไม่ได้มีเหตุการณ์
แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดังมากดังมีนักแสดงคนหนึ่งเป็นดารามีชื่อเสียงคนหนึ่งฆ่าแฟนตัวเองตายเมื่อนานมาแล้วแล้วก็เป็นข่าวแล้วก็มาทำแล้วแล้วผู้หญิงคนที่ตายอ่ะเขาเอาตำรวจไปจับเขาเขาตายไปแล้วนะเขาเป็นคนพาตำรวจไปจับแฟนเขาเลยต้องไปดูในหนังเรื่องนี้อ่า
อ๋ออ๋ออ๋อ โอเคโอเคอ่า
ก๊อฟเขาก็มารับบท
พี่ก๊อฟครับพี่ก๊อฟ
ครับผม
ค่ะ
อ่ะ
ก็ไม่ตอนถ่ายร้องไห้อ่ะผีหลอก
จริงเหรอ
จริงร้องไห้ผีหลอก
ไม่ร้องเลยพี่โด
ร้องสองเรื่อง love scene กับผีหลอก
คือ love scene ก็ไม่ร้องร้องทำไม ครับก็ก็
ค่ะ
มันจะมีมันจะมีฉากหนึ่งที่หลอนๆเพราะว่ามีตอนที่เข้าไปในบ้านที่ในวัดในวัดที่เป็นบ้านร้างอะครับเสร็จแล้ว มันมันมันเป็นบ้านแบบเป็นเป็นช่องๆเป็นตีบๆอะครับเข้าไปแล้วมันมืดมากคือมันดูวังเวงแล้วตอนนั้นเป็นฉากที่ก๊อฟเอ่อเป็นพระเสร็จแล้วต้องพี่โดต้องเข้ามาแล้วก็เอ่อเหมือนมันจะมีการกระทำอะไรบางอย่างที่ผิดศีลธรรมมาเอ่อก็เลย รู้สึกแปลกๆแล้วตอนตรงนั้นนะครับเพราะมันดึกแล้วประมาณตีสองตี ตีสองได้แล้วครับก็ แล้วพอจังหวะ
ก็ก็เลยร้องไห้
ไม่ใช่ <laughs> พอเดินมาเสร็จหันมาหันมาหาพี่โดแล้วพี่โดเหมือนจะพูดบทว่าเอ่อพลอยอยู่คนเดียวไม่ได้อะไรประมาณเนี้ยฮะแล้วก็หันมาก็ตกใจหน้าพี่โดนิดนึงเพราะเหมือนไม่เหมือนเหมือนไม่ใช่พี่โด
เหมือนไม่ ไม่ปกติ
เป็นแบบ คือหน้า
เหมือนเหมือนไม่ใช่เหมือนไม่ใช่โดนัทอ่ะ
อ่าใช่ใช่ก๊อฟก็เลยก๊อฟก็เลยจำได้ไหมฮะที่ก๊อฟแบบชะงักไปนิดนึงแล้วพี่โดถามเป็นไรแล้วเขาเขาก็ต้องคัดเพราะว่าเขารู้สึกเหมือนกับว่าไม่ไม่ไม่ใช่เขาอะครับ
แล้วตอนนั้นพี่เจมดูจอมอนิเตอร์อยู่สังเกตเห็นไหม
ผมไม่เห็นนะ
อ๋อมีก๊อฟเห็นคนเดียวก๊อฟเห็นยังไงอ่ะ
ไม่ก็ ก็ไม่ได้ไม่ได้เห็นแต่ก๊อฟรู้สึกว่าไม่ไม่ใช่พี่โดคือคือไม่ใช่อะครับแล้วก็หลังจากนั้นก๊อฟก็เริ่มหลอนหลอนตัวเองแล้วก็รู้สึกคือเวลาถ้าเรารู้สึกได้ว่ามีคนจ้องมองเราอยู่อะเราจะรู้ว่าว่าเหมือนระหว่างที่ถ่ายอยู่เนี่ย
มันไม่ใช่
ที่ถ่ายอยู่ตรงนั้นบ้านร้างตรงนั้นน่ะมีคนแบบกำลังดูอยู่อะแล้วก็รู้สึกว่า ไม่ไหวแล้วกับเริ่มสั่นกับน้ำตาคลอไม่ร้องไห้น้ำตา
ร้องไห้เลย
ร้อง
คลอ
ร้องไห้เลย Golf ร้องไห้
ไม่น้ำตาคลอ
Golf ร้องไห้ไป
อ่ะ
น้ำตาน้ำตาน้ำตาคลอเฉยๆครับก็แบบน้ำตาคลอแล้วแบบคือเข้าใจแบบพี่ว่าถ้ารู้สึกอยู่คนเดียวแล้วแบบเหมือนแบบเหมือนมีอะไรมองอยู่
อีกสองสองเรื่องอ่ะพี่
เอ๊ะ Golf Golf ร้องไห้นี่
พี่
Golf เป็นผู้ชายเป็นเกย์หรือเปล่าเราว่า
ไม่ ไม่ได้ร้องพี่โดที่ทำผมเสียเลย
ไหนตอบเจ๊มาคำเดียวซิว่า Golf เป็นลุกหรือเป็นรับ
บ้าเหรอฮะ คือคือคือมันมันเหมือนคนมองอยู่จริงๆพี่เขาก็เลยบอกพี่พี่เจมส์ว่า คือเขาไม่ได้บอกหรอกพี่โดนัทเป็นคนบอกเองเพราะว่าเห็นสีหน้าเขาแบบเหมือนไม่ไหวแล้วเพราะพี่เจมส์เหมือนจะให้ถ่ายต่อตอนที่แบบต่อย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 กับ
เขาจะให้ถ่ายฉากฆ่า
ฉากฆ่าที่
ในวัดข้างเมนแล้วโดนัทต้องถูกฆ่าโดนัท
เอาล่ะไม่ต้องดูกันแล้วเล่าหมดแล้วล่ะ
ไม่แต่ตอนนี้เฮี้ยนจริงๆตอนนี้เฮี้ยนจริงๆเขาเจอกันบ่อยฟงไฟระเบิดนะ
ใช่ไหม
ไฟระเบิดอ๋อ
ตอนถ่ายทำอะไรเงี้ยเพราะว่าผู้หญิงคนที่ถูกฆ่าตายในเรื่องเนี่ยตัวจริงก็ก็เฮี้ยนพอสมควรอืม
พี่บอสอย่างเราถ่ายอย่างเงี้ยก่อนเราถ่ายเราจะต้องจุดธูปทุกคน
ถามพี่เจมส์ไหมพี่เจมส์ผู้กำกับ
อ่านี่ ไม่ใช่พี่พี่เจที่เราไปจุดธูปใช่ไหม
ไม่ ไม่ตอน เรื่องตอนใครตอนใครอย่างเงี้ย ใครใครใครจุดธูป
พี่เจมส์
พี่
อ่ะ
คือไฟระเบิดด้วยความที่ไฟ
เจมส์พี่เจมส์
อ่ะ
ระเบิดปุ้ม รอบแรกเราไม่อะไรพอรอบสองปุ้มมีคนบอกว่าระเบิดที่เดิมเลยตรงที่พูดว่า มึงไม่รู้ได้ไงพลอยตายได้ยังไงแล้วมันระเบิดที่เดิมสองครั้ง
อืม
คือจุดจุดนั้นที่เล่นคือเขาตายตรงนั้นเลยเหรอ
เปล่าค่ะคือประโยคเดิม
ประโยคเดิมอ๋อ
ประโยคเดิม แต่ไฟระเบิดที่ประโยคเดิมเราก็เลยพากันไปไหว้เอ่อไปไปจุดธูปไหว้แล้วพี่โดนัทกำลังแต่งตัวเป็นผีอยู่ เมคอัพเป็นผี
กองนี้แมนมากค่ะ
เดินเดินเข้าไปในหลืบพุ่มหญ้าเพื่อไปตรงศาลพระภูมิเราก็ยืนยืนไหว้แล้ว ก็มีธูปพี่โดมีธูปพี่เจมไม่มีธูปพี่เจมบอกเฮ้ยเดี๋ยวพี่ไปเอาธูปก่อนนะพี่จะเดินออกไปคนเดียวแล้วทิ้ง Golf กับพี่โดที่อยู่ในชุดผียืนไหว้ ยืนไหว้ตรงที่อยู่ก็ก็ก็อยู่ที่ก็อยู่อย่างเงี้ย พี่เจมอย่าเพิ่งไปดิพี่แป๊บนึงพี่พี่อยู่ก่อนเดี๋ยวให้พี่เขาเอามาให้ก็ได้เนี่ยเพราะเพราะพี่โดยืนอยู่กันแล้วมันมันเป็นหลืบที่กลมๆอะครับแล้วก็อยู่กันแค่สองคนน่ะ
มันน่ากลัวนะ feel นั้นนะ
ถามว่าถามว่ามันใช่ไหมดีกว่าครับ
วัดนั่นเหรอ
น่ากลัวมาก
วัดที่วัดปราสาทป่ะ
อ่าในที่บ้านบ้าน
อ๋อที่บ้าน
บ้านที่เก่าแก่แล้วครับ
อ่า
อ่า
อ่าสองคนนี้
เจอไหมเจอบ้างไหม
ก็จะมี อันนี้ไม่ได้เจอเองนะครับ เป็นพี่ตากล้องครับเขากำลังถ่ายอยู่แล้วทีนี้เหมือนกับว่ามีผู้หญิงใส่ชุดไทยในบ้านเดียวกันแหละครับ มีผู้หญิงใส่ใส่ชุดไทยผมยาว ใส่ชุดขาวมาครับ เอ่อ อยู่ยืนอยู่ข้างหลังผม
อืม
ผมสองคนนะครับ
อืมแค่เนี้ย
ใช่
อันนั้นเรื่องนั้นนั้นเรื่องเดียวกันมึงไม่ต้องเล่าผ่านไปนู่นเลย
แค่นี้ก็น่ากลัวแล้วนะ
อ่ะเล่าหน่อยเจอ
ตอนนั้นผมถ่ายกับพี่ Golf แล้วก็ที่นั่งที่นั่งกันอยู่ที่โต๊ะที่ที่สามคนครับ แล้วก็เห็นเห็นแว
อ๋อ
อ๋อ
นี่ Golf กำลัง Golf นั่งอยู่นี้สองคนเขานั่งอยู่ข้างหน้าเออเล่นเล่นอยู่ Golf กำลังบิวซีนอารมณ์เลยกำลัง
ก๊อฟก๊อฟเขาให้เวลาบนเวทีเนี่ยแค่สิบห้านาที
ไม่ใช่คือพี่มันจริงๆคือนั่งอยู่
มีการเล่าถอยนะ
ไม่ได้พี่
อ่า
ก็กำลังบิวซีนอารมณ์อยู่แบบเสียใจแบบที่แบบเหมือนแบบพาฆ่าแฟนมานี่คนนี้กำลังจะคุยคุยกับ Golf อยู่คุยคุยสักพักตาเขาเหลือบไปมองหลังกำแพงอ่ะเขาเขาเหลือบแล้วแบบ สมมติ Golf อยู่ข้างหน้าเนี้ยนี่คนนี้เขามองเนี้ย
จริงเหรอ
จริงก็แบบก็แบบ มองอะไรอ่ะแล้ว คือหน้าเขาหลุดไปแล้วแล้วก็แบบเฮ้ยเห็นอะไรอ่ะ น่ากลัวมากคนนี้แค่แค่สายตาเขาผมนี่แบบรู้เลยว่าเห็นอะไรเห็นอะไรครับ
อ่ะ ให้เขาเล่าบ้าง
เห็นเห็นเหมือนกับเงาดำๆอะไรไม่รู้ว่าพี่แล้วมันแวบแวบไปข้างหลังพี่ Golf อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
อ่ะถามพี่เจมส์ให้พี่เจมส์ฝากตอนนี้เลยไหม
อ่ะ
เพราะเดี๋ยวยังเหลืออีกหลายคน
พี่เจพี่เจมเอาไมค์ส่งให้ไปทางนู้นหมดเลยนะคะเดี๋ยวมันดึงกลับมาอีกค่ะพี่เจมฝากฝากตอนนี้เลยค่ะ
ก็
อ่าฝากตอนนี้
ก็ด้วยด้วยหนังสี่เรื่องสี่สไตล์นะครับมันมันมีความแตกต่างกันค่อนข้างชัดเจนนะฮะส่วนของตอนสิบสามเนี่ย มันจะมีเรื่องของความรักแต่มันก็ปนความสยองขวัญ ก็อยากให้ลองเข้าไปดูนะฮะน่าจะได้รับอะไรที่ถ้าคนชอบความสยองขวัญก็น่าจะชอบ
มันได้มันได้คติสอนใจคือเวรกรรมใครที่ทำไว้อะคนนั้นก็ต้องรับไปเพราะว่าเพราะว่าเราเคยทำกับเขาไว้ยังไงเดี๋ยวเวรกรรมมันตามมาทันก็เลยใช้ชื่อตอนทุกกรรมนะก็อยากให้โดนัทฝากหน่อย
อ๋อ ใช่ให้โดนนักกับ Golf อ่ะโดนนักกับ
ฝากตอนนี้หน่อย
Golf โดนนักกับ
ตายโหงตายเฮี้ยน
Golf
ให้ให้กอฟพูดดีกว่า
ด้วยอ่า
ก็เอ่อเสน่ห์อย่างหนึ่งนะคะของตายโหงอะค่ะก็คือเราเอาเรื่องจริงมาทำอะค่ะแล้วก็เรื่องราวที่เขาหยิบมาทำมันแน่นอนมันต้องมีข้อคิดอะไรอยู่แล้วแหละแล้วก็อย่างเรื่องที่มันเล่นเนี่ยมันก็สะท้อนทางด้านของผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายอะไรเงี้ยค่ะดูเอาความบันเทิงเราก็ไม่เข้าใจทำไมคนชอบดูหนังผี
ค่ะ
<laughs> ดูความบันเทิง
มันมันมันตื่นเต้นไงมันลุ้นมันได้ลุ้น
มาตื่นเต้นไง
ใช่แล้วก็อย่าลืมด้วยละกันค่ะว่าเออเวลาเราดูหนังดูละครมันมีให้เห็นแล้วอ่ะไม่ต้องทำเลียนแบบหรอกมันมีให้เห็นแล้วประสบการณ์เนี้ยเราทำให้เห็นแล้วอ่ะคือถ้าเกิดว่าใครทำยังไงก็ได้อย่างนั้นเราก็ฝาก
ไง อืม มันไม่ดีอะเนาะอ่า Golf
ใช่ค่ะ
อ่า
ค่ะ
ก็ฝากหน่อย
เชิญค่ะ
ครับก็ เอ่อเป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งที่เขาว่าน่าติดตามเพราะว่ามันมีมันมีการที่นำเรื่องจริงมาทำให้เราได้เห็นบางครั้งเราอ่านในหน้าหนังสือพิมพ์เราก็ไม่รู้หรอกว่า นายแบบหนุ่มฆ่าแฟนสาวเป็นยังไงคือมันก็เขียนสั้นๆแค่นั้นแต่ว่าหนังเรื่องนี้เรามาขยายความให้เห็นว่าจริงๆแล้วผู้ชายคนหนึ่งที่ฆ่าผู้หญิงคนหนึ่งได้ที่เขารักเนี่ยมันเหตุผลมันมาจากเพราะเพราะว่าอะไรก็อยากให้ลองติดตามดูในหนังเรื่องนี้ครับ
อ่าฝากไว้ด้วยค่ะตอนนี้ตอน
ทุกกรรมอ่าเดี๋ยวเราเชิญนักแสดงกับผู้ใหญ่มาถ่ายรูปดีกว่านะ
ทุกกรรมนะคะโดนกำกับโดยพี่ อ่ะ ค่ะขอเชิญนักแสดงทุกคนค่ะนะคะ
อันนี้เดี๋ยวให้
และตอนนี้นะคะกราบเรียนเชิญ